สวัสดีค่ะ วันนี้ครัว ปุ๊กกี้ก็จะพามาดูวิธีการทำไข่ครอบนะคะ ไข่ครอบเป็นอาหารพื้นบ้านของจังหวัดสงขลานะคะ จะนิยมทานกันในจังหวัดสงขลาทางภาคใต้ของเรานะคะ วิธีการทำและส่วนผสมมีอะไรบ้าง เรามาดูกันเลยค่ะ ค่ะ ส่วนประกอบของไข่ครอบนะคะ ก็จะมีไข่เป็ดค่ะ ไข่เป็ด ซื้อมาเราก็มาล้างทำความสะอาดนะคะ วันนี้ปุ๊กจะใช้ไข่เป็ด 20 ฟองนะคะ ล้างทำความสะอาดพักทิ้งไว้ค่ะ เกลือป่นค่ะ น้ำเปล่านะคะสำหรับละลายเกลือแช่ไข่แดงของเรานะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะนำเกลือแล้วก็น้ำมาละลายทิ้งไว้ค่ะ ค่ะนำน้ำเปล่า 1,500 ml นะคะ เกลือ 165 กรัมค่ะ ละลายทิ้งไว้ค่ะ คนทิ้งไว้ให้ละลายนะคะ น้ำเกลือที่เราละลายทิ้งไว้นะคะ เราจะใช้ในการแช่ไข่แดงนะคะ คนให้เกลือละลายนะคะ เมื่อเกลือละลายดีแล้วเราก็พักทิ้งไว้นะคะ ต่อไปเราจะทำการตอกไข่นะคะ การตอกไข่นะคะ เราจะใช้ส่วนที่เป็นนูนๆนะคะ ด้านบนเนี่ยค่ะ ตอกบริเวณนี้นะคะ และอีกส่วนหนึ่งนี้เราจะเก็บไว้นะคะ เพื่อที่จะใส่ไข่แดงลงไปค่ะ ระวังไข่แดงแตกนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ส่วนนี้เราก็จะเก็บไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการตัดแต่งนะคะ ส่วนที่เป็น กลมๆนูนๆข้างบนนะคะ ตอกลงไปค่ะ ค่อยๆทำนะคะ ระวังไข่แดงแตก ทำแบบนี้ค่ะ ตอกไปเรื่อยๆนะคะ จนครบจำนวนไข่ที่เราต้องการที่จะทำนะคะ ลูกนี้มีพลาดนิดนึง โอเคค่ะ ยังใช้ได้ เดี๋ยวขอตัวไปตอกไข่ก่อนนะคะ เปลือกไข่ที่เราตอกไว้นะคะ เราจะเก็บไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการตัดปลายตัดขอบนะคะ แช่น้ำทิ้งไว้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะแยกไข่แดงไข่ขาวนะคะ แช่ลงไปในน้ำนะคะ น้ำเกลือที่เราผสมทิ้งไว้นะคะ หยิบขึ้นมาเลยค่ะ ไข่แดงนะคะ ใช้นิ้วโป้งค่ะ รีดไข่ขาวออก นี่ค่ะ เบาๆนะคะ ระวังไข่แดงจะแตก ค่ะ ใช้นิ้วโป้งนะคะ รีด นี่ค่ะ แล้วก็จะเหลือแต่ไข่แดงนะคะ ใส่ลงไปในน้ำเกลือที่เราละลายทิ้งไว้เลยค่ะ หยิบขึ้นมาค่ะ ใช้นิ้วโป้งนะคะ จิกไข่ขาว เบาๆนะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปในน้ำเกลือค่ะ ไข่10ฟอง จะได้ไข่ครอบ5ใบนะคะ เพราะว่าใบหนึ่งเราจะต้องใช้ไข่แดง2ฟองค่ะ เป็นการถนอมอาหาร ของ ชาวจังหวัดสงขลานะคะ ขึ้นชื่อที่1ค่ะ อันดับ1นะคะ เป็นอาหารพื้นบ้านค่ะ เพื่อนๆก็ทำแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆเนาะ จนครบจำนวนไข่ที่เราตอกทิ้งไว้นะคะ ใช้นิ้วโป้งจิกไข่ขาวออกนะคะ จะเหลือแต่ส่วนของไข่แดงค่ะ โป้งจิกเบาๆค่ะ นิ้วโป้งจิกเบาๆเนาะ ทำเบาๆนะคะ ใช้นิ้วโป้งจิกไข่ขาวออกค่ะ ก็ลูดเลยค่ะ ใส่ลงไปในน้ำเกลือค่ะ ไข่ครอบจะหาทานง่ายแถวภาคใต้นะคะ หลังจากที่เรารีดไข่ขาวออกจากไข่แดงแล้วนะคะ เราก็นำมาแช่ไว้ในน้ำเกลือที่เราละลายทิ้งไว้นะคะ ประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ ต่อไปเราก็จะมาทำการ ตัดไข่กันนะคะ ล้างให้สะอาดพักให้สะเด็ดน้ำนะคะ เราจะมาทำการตัดแต่ง ปากไข่นะคะ เราก็จะใช้ส่วน ของกรรไกรนะคะ ตัด ให้เรียบค่ะ ประมาณนี้ได้ค่ะ ใช้ปลายกรรไกรนะคะ ตัด ไข่ 20 ใบก็จะใช้ฝาครอบเนี่ยค่ะ 10 อัน ระวังเปลือกไข่จะตกลงไปนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มั่นใจก็นำไปล้างอีกรอบก็ได้ค่ะ ทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำนะคะ ระหว่างนี้เราก็ตั้งน้ำไว้เลยนะคะ ตั้งน้ำรอเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปล้างอีกทีหนึ่งเนาะ เพื่อความมั่นใจเราไปล้างอีกรอบก็ได้ค่ะ หลังจากที่เรานำเปลือกไข่ไปตัดขอบแล้วนะคะ ล้างให้สะอาดพักให้สะเด็ดน้ำนะคะ เราก็จะนำไข่ค่ะ ใส่ลงไปนะคะ หลังจากที่เราแช่ทิ้งไว้แล้ว ประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ก็จะอยู่ลักษณะนี้เนาะ ก็ใส่ลงไปอีกใบหนึ่งค่ะ ค่ะ ประมาณนี้ มันก็จะเป็นไข่แฝด 2 ซี่ ระหว่างนี้เราก็ตั้งน้ำรอเลยค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ ค่ะ คุณแม่ทำไข่แตกไป1ใบค่ะ ก็จะเหลืออยู่1ใบเนาะคุณแม่ทำแตก1ใบนะคะ นี่นะคะ เหลือเดียวๆอยู่1ใบนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะทำได้ค่ะ รอน้ำเดือดนะคะ เราก็จะไปทำการนึ่งกันนะคะ ไข่สีสวยนะคะ น้ำเดือดแล้วเราก็จะไปนึ่งกันนะคะ ใช้เวลาในการนึ่งประมาณ 10 นาทีนะคะ ใช้ไฟกลางในการนึ่งค่ะ น้ำเดือดจัดแล้วค่ะ เราก็ยกไข่ลงมานึ่งเลยนะคะ ปิดฝาเลยค่ะ ใช้เวลาในการนึ่ง 10 นาทีค่ะ ครบ 10 นาทีแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าหน้าตาไข่ครอบของครัวปุ๊กกี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ค่ะ ครบเวลา 10 นาทีแล้วนะคะ ลองเปิดฝาดูนะคะ ค่ะ ก็จะได้มาลักษณะประมาณนี้ค่ะ สียังไม่สดเท่าไหร่นะคะ เราก็จะปิดไฟแล้วก็พักไว้ให้เขาเย็นตัวสักหน่อยนะคะ เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆไข่ครอบของเรานะคะ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ เหยาะน้ำปลาหน่อยๆนะคะ วิธีการทำส่วนผสม มีอยู่ใต้คลิปแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบ ครัวปุ๊กกี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ครัวปุ๊กกี้ด้วยนะคะ